เก็บตกบันเทิงมาแล้วค่ะสัปดาห์นี้เรียกได้ว่ามีเรื่องราวเหล่าบรรดาซุปตา108 พันเรื่องกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยแหละค่ะว่าห้ามพลาดเพราะสัปดาห์นี้แซ่บแบบไม่แพ้ใครเลยค่ะกับรายการเก็บตกบันเทิงที่สรุปเรื่องราวสั้นๆมาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังกันแล้วล่ะค่ะเกิดอะไรขึ้นปีเตอร์แคทอีทวงฝ่ายขอเคลียร์ปมโกงเงิน2 ล้านทำสะเทือนวงการแฟนคลับในโลกโซเชียลต่างฮือฮาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเฟซบุ๊กของอีทวงฝ่ายได้ออกมาชี้แจงจากกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าโกงเงิน 2.1 ล้านเบียวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยระบุข้อความอีทวงฝ่ายโกงเงิน 2. ล้านบาทเบียวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่สวิตล่าสุดทั้ง 3 คนได้ออกมาชี้แจงถึงปมเรื่องที่เข้าใจผิดว่าโกงเงิน 2. ล้านบาทพร้อมกล่าวหาว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยในชีวิตนี้ไม่เคยโกงเงินใครในชาตินี้เลยไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะคะ
มันทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปนะครับ ซึ่ง เราก็ทุ่มเทกันเต็มที่นะครับ แต่ว่าพอเรากลับมาเนี่ยเราเริ่มได้ยินข่าวลือหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น เราเบี้ยวงาน อย่างเช่นพี่อีทเนี่ยโกงเงิน 2.1 ล้าน อย่างเช่นผมเนี่ยขอไปเที่ยวขึ้นไปแจมเวทีและลงมาและเรียกร้องว่าจะต้องมีค่าตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังค้างจ่ายอยู่นะครับ ก็เลยต้องมาเจอเจรจาแล้วก็คุยตกลงกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางคุณหนุ่ยเนี่ยก็ เราก็ได้ตกลงกันแล้วในตัวเลขที่จะต้องคืนว่าจะคืนยังไงอะไรยังไง แล้วก็ในเรื่องของข่าวลือทุกอย่างที่เราได้ยินมาอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เรามีการบันทึกถ่ายคลิปแล้ว ทางคุณหนุ่ยก็ยินยอมที่จะให้เราโพสต์คลิป แล้วก็ส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เราก็เคลียร์กันจบแล้ว
ไม่รอช้าแล้วค่ะมาต่อกันเลยสำหรับคู่นี้ฟลุ๊คกะล่อนเลิกแฟนหนุ่มมั้นรั้นยอมรับมีปัญหาอย่างรุนแรงเนื่องจากไม่เคยเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักสำหรับฟลุ๊คกะล่อนแล้วก็มั้นในคลิป vlog ในช่อง YouTube เลยบางคนก็เดาไปต่างๆนานาว่าคู่นี้ได้เลิกกันแล้วแต่ล่าสุดได้ออกมาคำตอบอย่างชัดเจนเมื่อฟลุ๊คได้ออกมาเปิดเผยว่าตนได้เลิกกับแฟนหนุ่มตัดสินใจเลิกกันแล้วเนื่องจากมีปัญหาอย่างรุนแรงทั้งคู่ขอแยกทางกันอยู่จบเจ้าไม่เล้าหรือสำหรับสถานะนะคะ
ตามนั้นค่ะทุกคนค่ะจะ ใช้คำว่าอะไรนี้แล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ว่าส่วนตัวฟลุ๊คกับมั้นเนี่ย ก็เราสองคนใช้คำว่าลดสถานะที่แปลว่าลดสถานะจริงๆแบบลดลงมาเป็น partner กันทำธุรกิจร่วมกัน แล้วก็ยังคง ให้คำปรึกษากันในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยเรื่องของแบรนด์ที่ต้องออกความเห็นซึ่งกันและกันมันยังเป็น main หลักอยู่อย่างเงี้ยก็ลดลงมาในพื้นที่ปลอดภัยค่ะทุกคนหมายถึงว่า อยู่ในพื้นที่ที่แบบปลอดภัยทั้งคู่แล้วก็เป็นจุดที่เรารู้สึกว่า เรา สามารถมีพื้นที่ของตัวเองได้คิดได้ทำอะไรในสิ่งที่ ตัวเองอยากทำละกันเนาะ
บุ๋มปนัดดาขอออกโรงงัดหลักฐานป้องชมพู่หลังชาวเน็ตแซะแรงว่าเอาแต่แต่งตัวไม่สนใจคนโดนน้ำท่วมเอาละค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับบุ๋มปนัดดาที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมแปะรูปดาราสาวชมพู่อารยาที่ก่อนหน้านี้สาวชมพู่ได้มีการโพสต์ภาพ แล้วก็โดนชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะ เข้าไปคอมเมนต์แซะว่าสงสารชาวเชียงรายจังกำลังอดอดอยากๆไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าแต่งตัวสวย ซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตที่รักชมพู่ไม่พอใจต่างเข้าไปช่วยกันคอมเมนต์ถล่มทางด้านบุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมแนบรูปชมพู่ผ่านเฟซบุ๊กด้วยล่ะค่ะ
คือก็ไม่รู้ไงก็เอางี้ใครที่แซะบุ๋มอ่ะบุ๋มทนได้แต่ถ้าแซะคนทำดีอ่ะบุ๋มทนไม่ได้บางทีอ่ะน้องเขาไม่ได้ออกตัวน้องเขาไม่ได้พูดอะไรอย่างน้องชมพู่อารยาแล้วเขาก็จะแบบพี่ดูต้องจ่ายเท่าไหร่ให้พี่ไม่ลงน้ำ <laughs> เขาคุยอ่ะแล้วที่เราคุยไลน์กันนะคะเขาแบบพี่หนูต้องบริจาคเท่าไหร่พี่ถึงไม่ลงน้ำแม่ถึงจะไม่ลงน้ำเราก็บอกอันเนี้ยแม่ไม่เรียกร้องเลยแต่ตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้นปัญหาคือเรือเราแตกหลังจากที่เจอคลื่นแรงในวันนั้นเรือเราแตกเราต้องซื้อเรือใหม่เขาบอกโอเคได้งั้นหนูให้แม่ล้านหนึ่งจบขอบคุณจริงๆค่ะเราก็เลยอยากขอบคุณเขาออกสื่อด้วยว่าคนที่ไม่ออกนามอ่ะมีอีกเยอะนะคะคนที่ไม่บอกมีอีกเยอะอย่ามัวแต่แซะคนนั้นคนนี้เลยค่ะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์กันดีกว่าค่ะ